สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำการถอดแอร์ล้างแอร์แล้วก็ประกอบแอร์นะครับ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะ ถอดประกอบล้างแอร์เองที่บ้านนะครับ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็เป็นการ ดูแลบำรุงรักษา ด้วยตัวเองนะครับ เรา มาเริ่มกันเลยครับ ครับ สำหรับแอร์ที่เราจะมาล้างกันวันนี้นะครับ จะเป็นรุ่นของ LG นะครับ ลักษณะการแกะหน้ากากอะไรต่างๆ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ดูเป็นแนวทางกันได้นะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาแกะ ฝาหน้ากันก่อนนะครับ ฝาหน้า ตัวนี้มันแกะง่ายครับ เพราะว่าทางด้านขาด้านซ้ายเนี่ย มันหัก พอผมจับมือเดียวเนี่ยดึงก็หลุดเลย ถ้าเกิดมันไม่หักนะครับ จะต้องใช้2มือนะครับ จับที่ขา บีบเข้าแล้วก็ดึงออกครับ เมื่อแกะฝาหน้าเสร็จนะครับ เราก็จะมาถอดน็อต ตรงหน้ากากนะครับ นี่ครับ แล้วก็ ถอดบานสวิงนะครับ วิธีการถอด บานสวิงนะครับ ก็คือมันจะมีขาตรงกลาง ให้ ปลด ขาตรงกลางออกจากรูนะครับแล้วเบี่ยงออก แล้วก็งอเลยครับ งอบานสวิงออก แล้วก็ ดึงทางด้านซ้ายออกก่อน ครับ แล้วก็ สไลด์ แค่นี้ก็ออกแล้วครับ ลักษณะการแกะก็จะคล้ายๆกันเกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ถ้าเกิดว่า มันแตกต่างกันยังไงก็ดูเอานะครับ เราก็จะเริ่มทำการ ขันน็อตที่ยึดหน้ากาก ออกก่อนนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นน็อตที่ถูกซ่อนอยู่นะครับ จะเป็นฝาปิดนะครับ ก็จะมีในหลายรุ่นเหมือนกันครับ ตรงนี้ผมก็เริ่ม ทำการขันน็อตที่ยึดหน้ากากออกมาให้หมดนะครับ ตรวจดู ให้ดีนะครับ ว่ามีน็อตที่ซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง ครับ แต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ด้านหน้านะครับ ที่มองเห็น ถ้าเป็นตัวที่มีหน้ากากปิดอยู่เนี่ย มันก็จะเป็นร่องให้เราเห็นครับ ก็เอามือง้างออก จะเจอน็อตที่ซ่อนอยู่นะครับ หลังจากที่เราขันน็อตออกหมดแล้วนะครับ เราก็จะทำการ ถอดหน้ากากออกจากตัวแฟนคอยนะครับ อันนี้ตัวนี้มันเป็นหน้ากาก2ชิ้นนะครับ มีชิ้นล่างกับชิ้นใหญ่ ที่เป็นชิ้นบนนะครับ ก็ถอดออก วิธีการถอดนะครับ บางรุ่นงัดจากข้างล่างขึ้นบน บางรุ่น งัดจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ ลองเอามือคลำๆดูจุดล็อกดูนะครับ ลองดึงๆดู มันจะแน่นๆหน่อย ครับ จากนั้นผม ก็จะมาปลด สายไฟนะครับ พวกสายไฟมอเตอร์บานสวิง อะไรที่มันจะติดหน้ากากอยู่นะครับ หรือว่าเป็นสายไฟหน้ากากที่เป็น LED ครับก็ถอดออก สภาพก็ ใช้ได้เลยครับฝุ่นเกาะเต็มไปหมดเลยครับ ถัดมานะครับ ผมก็จะถอดรางน้ำนะครับ เพื่อเอารางน้ำออกมาล้างด้วยนะครับ ก็คลายน็อตรางน้ำนะครับ สังเกตดูน็อตดีๆครับ ถ้า มันยึดอยู่กับรางน้ำเข้ากับโครงก็แสดงว่า นั่นเป็นน็อตยึดรางน้ำก็ถอดออกได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่า น็อตจะแตกต่างกันนะครับก็ลักษณะน็อตก็จะเป็นเกลียวปล่อย ครับสามารถ ใส่แทนกันได้ครับ เมื่อถอดน็อตยึดรางน้ำออกหมดแล้วนะครับ ก็เราจะ ถอดรางน้ำออกแล้วนะครับ ทีนี้ก็ค่อยดึงออกมาตรงๆนะครับ จุดที่ยากอีกอันหนึ่งก็คือ ท่อน้ำนะครับ จะมีสายล็อกไว้ครับ ก็เอามืออ้อมไปด้านหลังครับแล้วก็ดึง ท่อน้ำออกนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ดีว่ามอเตอร์บานสวิงเนี่ย ผมลืมถอดออกก่อนนะครับตอนนี้ผมก็กำลัง ถอดมอเตอร์บานสวิงออกด้วยนะครับ ผมใช้เวลานานเลยนะครับ กับการถอดรางน้ำเพราะว่า ตัวท่อครับถอดยากครับ และนี่ ก็คือสภาพ ของแอร์นะครับที่ไม่ได้ล้างมาเป็นเวลานานนะครับ ฝุ่นเกาะลูกกรงกระรอก เยอะมากเลยครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ เราก็จะมาถอดลูกกรงกระรอกกันนะครับ ก็คือจุดยึดก็คือเมื่อกี้นะครับ ก็คือ น็อตที่ยึดเข้ากับแกนมอเตอร์นะครับ แล้วก็น็อต2ตัวนี้นะครับ ที่ยึดฟินคอยล์ออก เราจะคลายน็อต2จุดนี้นะครับ เพื่อที่จะ สามารถที่จะง้างตัวฟินคอยล์ของคอยล์เย็นเนี่ย ง้างขึ้นเพื่อที่จะดึงลูกกรงกระรอก ออกมาได้นะครับ ผมก็จะเริ่ม ถอดลูกกรงกระรอกนะครับ โดยการ ง้างฟินคอยล์ขึ้นนะครับ แล้วก็ ดึงลูกกรงกระรอกเนี่ยออกมาตรงๆนะครับ อาจจะเอียงได้นิดหน่อย แต่ถ้าเอียงมากเนี่ยจะดึงไม่ออก นะครับ นะครับ ผมก็จะเริ่ม เตรียมที่จะล้างแอร์นะครับ โดยการที่ผมจะหาถุงพลาสติกเนี่ย มาคลุมตรงพวกกล่องแผงวงจร ของแอร์ตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยมันกระเด็นใส่ แต่ถ้าใครสามารถที่ถอด กล่อง แผงวงจรตรงนี้ออกได้เนี่ยก็จะดีมากเลยนะครับ แต่ว่า ในที่นี้ ผมจะไม่ได้ถอดออกนะครับ ผมจะแค่เอาถุงเนี่ย คลุมไว้เพื่อกันน้ำ นะครับ จากนี้ผม ก็จะเริ่มเอา ผ้าคลุมล้างแอร์นะครับ มาติดตั้งเข้ากับคอยล์เย็นนะครับ วิธีการก็คือ สอดด้านที่ไม่มีหูคล้องคอนะครับ เข้าไปที่ ด้านหลังแอร์นะครับ จากข้างใต้นะครับ สอดเข้าไปแล้วก็มัด กันให้ตึงๆนะครับ ข้างบนไว้ โดยให้ขอบของผ้าคลุมล้างแอร์เนี่ย ด้านข้างทั้งซ้ายและขวาเนี่ย คลุมเข้ามาด้วยนะครับ เนี่ยครับ อย่างลักษณะแบบนี้ครับ ก็คือให้มันคลุมปิด พวกแผงวงจรอะไรด้วยอีกชั้นหนึ่งนะครับ เวลาฉีด เราก็ได้ยกขึ้นแล้วก็ฉีดได้ ครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ หลังจากที่เราคลุม ผ้าคลุมล้างแอร์เสร็จเนี่ย ก็ ต่อปั๊มเลยครับ เสร็จปั๊บเราก็ ทำการ เป่าไปเลยครับ เป่าให้แรงๆเลยครับ ข้อดีของการที่ถอด พัดลมกรงกระรอกออกนะครับ เนี่ยครับ ตอนเราฉีดน้ำตอนเราเป่า blower เนี่ย ถ้าเกิด ล้างแบบไม่ถอดลูกกรงกระรอกออกเนี่ย เราฉีดน้ำแรงๆ เป่า blower แรงๆไปเนี่ยครับ ลูกกรงกระรอกเนี่ยมันจะหมุนตามด้วย ถ้าไม่เอามือจับไว้นะครับ พอลูกกรงกระรอกหมุนตามเนี่ย มันจะเกิดไฟย้อนนะครับ ย้อนไปที่สายและลงเข้าบอร์ดนะครับ อาจจะทำให้บอร์ดเนี่ยเสียได้ครับ ถ้าเกิด ใครที่ล้างแบบไม่ถอดลูกพัดลมกรงกระรอกนะครับ ก็แนะนำให้เวลาฉีดหรือเป่า blower เนี่ย ให้เอามือจับลูกกรงกระรอกไว้ไม่ให้มันหมุนนะครับ ก็จะช่วยได้ครับ หลังจากเป่าแห้งเสร็จนะครับ ก็ ตากทิ้งไว้สักพักครับ ครับ หลังจากที่ เราเป่า blower เสร็จนะครับ ระหว่างรอมันแห้งให้สนิทเนี่ย เราก็มาทำการล้างอุปกรณ์แอร์ที่เราถอดออกมาในตอนแรกนะครับ ครับ ตอนนี้กำลังล้างลูกกรงกระรอกนะครับ เห็นไหมครับ ฝุ่นออกมาเต็มเลยนะครับ ก็จับพวกหน้ากากอะไรต่างๆนะครับ มาล้างทำความสะอาด นะครับ ฉีดน้ำล้างนานๆนะครับ ดูให้ดีๆนะครับ เอาให้ฝุ่นออก เอาให้สะอาดเลยนะครับ ขาวๆอย่างนี้ไปเลยนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ หลังจากที่ล้าง ทั้งหมดแล้วก็ เป่าลมครับ ให้แห้งนะครับ ใช้ blower เป่าให้แห้ง ทุกชิ้นส่วนนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ หลังจากที่เราล้างอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วเป่าลมให้แห้งแล้วนะครับ เราก็มาเก็บ ผ้าคลุมล้างแอร์นะครับ เตรียมที่จะ ประกอบชิ้นส่วนทั้งหมดกลับ คืนที่เดิมนะครับ แกะถุงพลาสติกนะครับ ที่คลุมตัวบอร์ดของ แอร์นะครับออกนะครับ หลังจากแกะออกแล้วเนี่ยเพื่อความชัวร์นะครับ ให้เอา blower เนี่ย มาเป่า ที่แผงบริเวณรอบๆนะครับ ให้แห้งอีกทีนึงนะครับ เพื่อให้แน่ใจนะครับ ว่าตัวบอร์ดเนี่ยไม่มีความชื้น ไม่มีเปียก ไม่มี ละอองน้ำอะไรของที่เราล้างแอร์ไปเนี่ยหลงเหลืออยู่นะครับ หลังจากเป่าลมเสร็จนะครับ ก็นำผ้าแห้งนะครับ มาเช็ดทำความสะอาด ตัวที่ พัดลมกรงกระรอกอยู่นะครับ นำผ้า เช็ดเข้าไปข้างในให้สะอาดนะครับ มันอาจจะมีฝุ่นที่น้ำไม่สามารถที่จะฉีดออกได้ก็ใช้ผ้าเช็ดเอานะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็จะทำการประกอบอุปกรณ์ทุกอย่างกลับคืนนะครับ เริ่มด้วย ตัวที่ถอดท้ายที่สุดก็ประกอบ เป็นตัวแรกสุดนะครับ ก็คือ ลูกกรงกระรอกนะครับ สำคัญตรงนี้นะครับ ตอนขั้นตอนการประกอบลูกกรงกระรอก ตัวแกน มอเตอร์เนี่ย มันจะมีด้านแบนอยู่หนึ่งด้านนะครับ ให้หันด้านแบนนั้นออกมาด้านนอกก่อนนะครับ รอไว้ เราจะทำการขันน็อต ยึดลูกกรงกระรอกเนี่ย ให้ไปที่ ยึดไปที่ด้านแบนนะครับ ตรงนี้นะครับ ผมก็กำลังจะใส่ลูกกรงกระรอกนะครับ ก็ ง้างตัว ฟินคอยเนี่ยขึ้นไปนะครับ พอให้แค่ลูกกรงกระรอกเข้าได้ จากนั้นก็ เอา เสียบเข้าไปที่แกนมอเตอร์นะครับ โดย เล็งให้น็อตที่จะยึดขันเนี่ยตรงกับด้าน แบนของแกนมอเตอร์นะครับ สาเหตุที่ต้องให้ตรงกับด้านแบนกับแกนมอเตอร์เนี่ย ก็คือว่า ถ้าเกิดว่าเราใส่ไปแล้วเนี่ยรูน็อตที่ยึดเนี่ยมันไม่ตรงกับด้านแบน มันไปตรงกับตรงส่วนที่เป็นเพลากลมนะครับ แล้วเราขันยึดเข้าไปเนี่ย ก็ใช้งานได้ปกติครับ แต่ ในอนาคต มาถอดอีกทีเนี่ย มันจะถอดไม่ได้ครับ มันจะถอดลำบากมาก นะครับ ต้องใช้คีมจับแกนแล้วก็ดึงครับ เพราะว่า น็อตที่เราขันเข้าไปเนี่ย มันไปเสียดสีกับผิวของแกนทำให้ผิวมันเปิดขึ้น มันก็จะไป เสียดสีกับตัวบูช ของลูกกรงกระรอกนะครับทำให้ แน่น และดึงไม่ออกครับ อันนี้ก็ผมก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทำการยึดน็อตขันแกนเพลาก่อนเลย ตอนขันแน่นเนี่ยขยับลูกกรงกระรอกเนี่ย ให้มีแกบซ้ายขวานะครับ อย่าให้ไปชิด ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ไม่งั้นมันอาจจะเกิด เสียงและเบียดได้ครับ ตรงนี้ก็ ยึดน็อตขันล็อกตัวฟินคอยนะครับ2จุด ตรงนี้นะครับ ถัดมานะครับ ผมก็จะ ติดตั้งรางน้ำกลับเข้าที่เดิมนะครับ โดย เสียบ สายยางนะครับท่อยางนะครับเข้ากับตัวรางน้ำก่อนนะครับ เสียบให้แน่นนะครับอย่าให้หลุดนะครับ ครับเมื่อสายรางน้ำเข้าตรงล็อกแล้วครับก็ขันน็อตยึดนะครับ นี้ก็2ตำแหน่งซ้ายขวานะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ ผมก็ จะติดตั้งมอเตอร์บานสวิง กลับเข้าที่เดิมนะครับซึ่งจะยึดติดอยู่ด้านข้าง ของตัวรางน้ำนะครับ บางรุ่นอาจจะอยู่ซ้ายบางรุ่นอาจจะอยู่ขวา หรือบางรุ่นอาจจะมี2ตัวนะครับคือบานสวิงขึ้นลงแล้วก็มอเตอร์บานสวิงซ้ายขวานะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ หลังจากติดตั้งมอเตอร์บานสวิงเสร็จ ผมก็จะนำหน้ากากนะครับ มาติดตั้ง เข้าที่เดิมนะครับ ต่อสายไฟ จากตัวบอร์ดนะครับเข้า หน้ากากให้เรียบร้อยนะครับ การติดตั้งหน้ากากนะครับ ก็ ใส่ครอบเข้าไปตรงๆนะครับแล้วก็จะเอามือ จับด้านบนนะครับ ดัน เข้าไป ด้านในนะครับเพื่อให้เขี้ยวล็อกเนี่ย มัน ล็อก ตัวหน้ากากนะครับ แล้วก็เช็คดูให้เรียบร้อยนะครับว่า เขี้ยวล็อกเนี่ยล็อกสนิททั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นก็ใส่บานสวิงครับ ขั้นตอนนี้ก็ ยึดน็อตครับ ตามจุดที่เราถอดออกมานะครับ ล็อกหน้ากากไว้ครับ ตัวนี้บานมอเตอร์วันสวิงมันเสียนะครับ ว่าตัวบานสวิงก็จะดิ้นๆอย่างเงี้ยครับ ใส่หน้ากาก หน้า ข้างหน้าแอร์นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แต่เรายังเหลือคอยล์ร้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปล้างคอยล์ร้อนตัวนอกบ้านกันต่อนะครับ ถัดมานะครับ เราก็จะมา ล้างตัวคอยล์ร้อน นอกบ้านนะครับ ซึ่งผมจะถอดหน้ากาก ครอบ ออกนะครับ เพื่อให้ล้างได้สะดวกนะครับ แต่บางท่านเนี่ยอาจจะ ถอดแค่ฝาบนก็ได้นะครับ เพราะว่าบางรุ่นมันจะเป็นแค่ฝาบน ซึ่งไอตัว LG เนี่ยมันถอดเราจะถอดทั้งบนทั้งหน้าเลยครับ เป็นตัว L ถอดดึงไปได้เลย ก่อนที่จะทำการล้างนะครับ ผมก็เอา ถุงพลาสติกนะครับ มาคลุม มอเตอร์ตัวคอยล์ร้อนไว้ด้วยนะครับ เพื่อ กันน้ำมันเข้านะครับ แต่ที่จริงเนี่ยมันเป็นตัวนอกเนี่ยมันจะกันน้ำประมาณหนึ่ง แต่เนื่องด้วย น้ำเราใช้ปั๊มแรงดันนะครับ มันอาจจะมีโอกาสที่จะเข้าไปได้ ก็ปลอดภัยไว้ก่อนครับ คลุมไว้ให้ทั่วครับ ส่วนตัวบอร์ดตัวแคปรัน ที่เห็นอยู่นะครับ ก็คลุมไว้นะครับ ก็กันไว้ ครับ จากนั้นก็ ทำการฉีดล้างได้เลยนะครับ ฉีดจากด้านในออกไปด้านนอกนะครับ ฉีดให้ทั่วครับ ให้ฝุ่นมันออกให้หมดนะครับ เพราะว่า ฝุ่น